อยู่เรือนจำมานานแลมปี โท คนดีพี่ใจ จะขาด
อืม
โอ้โหจะขาดจริงๆ
เออนะนะ
จู่ๆก็ถูกอุ้มหายไปเลย
เฮ้ย
เมียก็ไม่รู้ว่าไปไหน
ถูกอุ้มขณะที่อยู่ในเรือนจำมาเหรอฮะ
ใช่ก็ผ้าคลุมหัวปิดตาบอกว่าจะเอาไปใส่คอปเตอร์ไปถีบทิ้งของพม่าเขาบอกกันนะทอม ช่วยรับสารภาพได้ไหมดูหน้าผมนี่ทอมดันดีผมมีแต่เครื่องดนตรีผมเป็นนักร้องไม่ใช่มหาโจรไม่ใช่กองกำลังอะไรเลยโดยรบพิเศษสามสิบกว่านายอ่ะหรือ
อืม
เละหมด
แล้วก็บ้านที่กรุงเทพก็ขายหมดครับ
สู้คดีด้วยอะไรด้วยมันก็ใช้เงินเยอะก็หมดเป็นล้านล้านอ่ะคือ
ครับ ครับ เครียดไหมห้าปีนี่นานมากนะ
มันเอาหัวโขกกำแพงอ่ะโขกแล้วก็ร้องร้องร้องแบบ
อืม
นึกถึงกราฟชีวิตนะพี่หนุ่มว่ามันมันเกิดขึ้นกับเราได้ไงคือเราไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ
อุดหนุนคงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา แล้วทอมครับแล้วนอกจากเรื่องราวการเล่นหนังเล่นละครที่มีประสบการณ์น่าสนใจแล้วมีอะไรครับ
ครับ การที่เราก้าวเข้ามาช่วยเหลือประชาชนน่ะมันมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง นักร้องเพื่อชีวิตเนี่ย มันเป็นด่านหน้าของปากกระบอกเสียงประชาชนเขา ข้าวชามน้ำจอกของประชาชนเราลืมไม่ได้เราดังได้เพราะเขาเรามีกินได้เพราะเขาเราอยู่ได้เพราะเขาบ้านช่องเรามีพ่อแม่เรามีกินมีใช้นะเพราะเขา ฉะนั้นพอประชาชนลำบากหรือได้รับการทุกข์ทรมานจากผู้มีอำนาจเราก็ต้องเป็นปากกระบอกเสียงให้เขาต่อสู้
อืม
ทีนี้อุดมการณ์เนี่ยทุกคนก็มี มันก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะกล้าออกมาสู้ให้กับประชาชนมากน้อยขนาดไหนแล้วแต่บุคคลเราไม่ว่ากัน
ครับ
แล้วเราเป็นนักเรียนยิ่งเป็นนักเรียนฝรั่งเศสมันเกี่ยวกับ socialist ด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยหรือระบบคอมมิวนิสต์เราเรียนรู้การเมืองการปกครองพอสมควรไง
ครับ
ตอนเราเรียนฝรั่งเศสมันมีเขาเรียก tête de moi tête de moi เนี่ยหมายถึงว่ากูคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนที่คิดถูกต้องที่สุดคือกูเท่านั้นเป็นใหญ่สุดกฎหมายคือของกูนั่นคือเป็นฟาสซิสต์นั่นเองระบบฟาสซิสต์coup d'état
ครับ ครับ
เป็นรัฐประหารเราคิดว่ามันควรจะมีในประเทศไทยแล้วมันก้าวไปถึงไหนแล้วอ่ะประเทศไทยมันก้าวไปไกลมากนะนี่กลับมาถอยหลังมันเราเห็นมันไม่ถูกต้องอ่ะ เราก็ลุยดินี่เรากล้ามากไปหน่อย
<laughs>
กล้าเยอะไปหน่อย
อืมอืม
มันก็มาถูกจับปีห้าสามอีกเขาจับเนี่ย เราไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาจริงหรอกปีสามห้าเขาก็ไม่ได้เอาจริง
อืม
ปีห้าสามเขาก็ไม่ได้เอาจริงเขาก็จับแค่พอแค่พอกระเทินจับแค่พอเป็นพิธีว่าไม่ให้มึงเคลื่อนไหวอะไรแค่นั้นเองเขาก็ปล่อยมา
ครับ ครับครับ ครับ
ปีห้าเจ็ดมันไม่ใช่อ่ะ
เอาจริงเลยคราวนี้
โอ้เอาจริงไม่พอเขาจับเนี่ยแบบว่าจับเหมือนกับจะยิงทิ้งอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอนะทอม
ใช่ทีแรกผมเอาหน่อไม้เนี่ยไปส่งที่หนองมะกอกแล้วก็ขับรถตามหลังผมสองคันแต่เขาก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าใครขับตามหลังเราก็นึกว่ารถจะแซงก็ไม่แซงแซงก็ไม่แซงแล้วก็ให้แซงก็ไม่แซง
ครับ ครับ
จนเราเลี้ยวตรงสามแยกหนองมะกอกมันก็ปาดหน้าล็อกเลยเอาปืนประทับ จากผมล็อกตัวเสร็จปั๊บเขาว่าความมั่นคงผมก็ถามอะไรเกี่ยวกับอาวุธ
ครับ
ผมก็อาวุธอะไรผมไม่มีมือผมมีแต่กีตาร์มีแต่ไม้ร้องจะเอาอาวุธมาทำอะไรผมไม่ได้เป็นมือปืนผมเป็นนักร้องคณเข้าใจผิดเปล่า
อืม คุรับ ครับ
บอกไม่ใช่นี่เกี่ยวกับความมั่นคงเขาสั่งมาจับโดยตรง
อืม
มีทหารด้วยมีกรมป่าไม้ด้วยกรมป่าไม้เนี่ยผมยังงงว่ามันเอาปืนมาจ่อเราทำไม
ครับ ครับ
ขึ้นลำเลยนะถ้าเกิดมันลั่นเพียงป้ามไหมเราไม่ขี้แตกเหรอ
<laughs>
คุมตัวเสร็จก็ผ้าคลุมหัวปิดตา
ครับ
แล้วก็ เอาขึ้นเขา
ครับ
เขาพูดคูผมหรือไม่คูไม่รู้อะบอกว่าจะเอาไปใส่คอปเตอร์ไปถีบทิ้งพองพม่า
โอ้เหรอแล้วเราได้ยินอย่างนั้นโดนคุมหัวมาโดนปืนจ่อใจเป็นไงฮะนะทอม
ใช่ คือคือเราเล่นหนังมาเยอะนะ
ไม่สิขนาดขนาดจิโกถือมีดแทงจับ <laughs> ยังวิ่งหนี
สมัย สมัยก่อนไอ้ไอ้นี่แบบคือเราก็เล่นหนังมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไง
เออ เออเออ
แล้วเราก็เออมันเหมือนในหนังเนอะ
เออ
ผมก็พูดมาทำไมพูดเหมือนในหนังเลยผมถาม
เรียกว่าพอตอนโตขึ้นมาแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่ง
ใช่ใช่นิ่ง
ไม่ค่อยกลัวละ แต่ใจก็ต้องนิดนึงมั้งนะทอมเฮ้ยมันจริงเปล่าวะ
เขาก็ เป็นเป็นห่วงเป็นห่วงคนที่อยู่กับรถเพราะเพราะเมียผมก็อยู่ที่รถไง
อืม อ๋อ
หน่อไม้ก็ยังไม่ได้ส่งมันเอาผมไปไว้บนภูเขาที่ลาดหญ้าเท่าที่รู้นะไม่ไม่ได้
ครับ เอ้าเดี๋ยวนะทอมฮะเขาจับเรามาคุมหัวเรามาเอาปืนขู่เสร็จบอกว่าจะพาเราขึ้นฮอ
ใช่ ครับ
ไปถีบตกที่ฝั่งพม่า
แต่ แต่เขาเอาผมไปทิ้งไว้ที่ห้องขังที่ หน่วยหน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยอะไรที่ใส่ชุดดำๆเขาเรียกอะไร
ไม่ได้เอาขึ้นฮอ
ไม่ได้ขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นไปขังไว้ที่ที่หนึ่ง
บนยอดเขา
ยอดเขา
ใช่ บังเอิญจังหวะโชคดี
เออ
ตรงที่ผู้พันที่เขาคุมกองกำลังนั่นน่ะคือพี่เหลือง
ครับ
มันเป็นเขาเรียกเสือพานเหรอ
ฐานเสือพรานเหรออ๋อฐานพราน
อ่าตัวดำๆอ่ะใส่ชุดดำๆอ่ะ พานพาน
ครับครับ
ไม่ใช่เสือพาน
เออฐานพราน
มีแต่เสือทอมนี่อันนั้นเสือพาน
<laughs>
เขาเคยผมเลยเคยเล่นคอนเสิร์ตช่วยกรมป่าไม้ให้เขาที่ประจวบ
ครับ ครับ
เขาถามมาว่าเขาจำเขาได้ไหม ตอนที่ทหารออกกลับไปแล้วนะเขาถามผมก็จำไม่ได้ว่าเขาพี่เรืองไงที่เราที่เราทอมไปเล่นคอนเสิร์ตช่วยปูปลาที่ประจวบไงเขาก็เลยช่วยผมเขาก็เอาผมออกมาจากจากกรง
ครับ เออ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  ครับ
แล้วก็ดูแลผมดีมากเลยเขาบอกว่าเพราะแต่ทอมไม่ใช่คนอันตรายเขาก็ถามเรื่องที่มาที่ไปเป็นไงนะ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 
ครับครับครับ ครับ อืม
พอเขาต้องให้ข้อมูลกับกับทหารด้วย
ครับ
ผมก็บอกเรื่องจริงมันนี้ผมอ้าวแล้วเขาจับนะทอมมาทำไมเขาบอกเขามีอาวุธสงครามผมไม่มีอาวุธสงคราม
ครับ
ผมมีแต่อาวุธสงกรานต์ขันน้ำสาดกันอย่างเงี้ย เขาจับผมกลับเข้ากรุงเทพเลย
เออ
ไปสอบสอบเสร็จปั๊บผมก็บอกทุกอย่างเขาก็ไม่เชื่อเขาก็จับผมเข้าไปขังคุกกลาง
ครับ
เสร็จปั๊บ เสแดงก็นักเขาเป็นผบทบระดับสิบเอ็ด
ครับ
เขาก็เอาผมออกจากคุกมาประมาณสองทุ่มครึ่งไปนั่งคุยที่ราบสิบเอ็ด
ครับ
เขาคุยกันโต๊ะพวกนายทหารก็นั่งคุมกันเถอะเขาก็บอก
มีน้าทอมคนเดียวเหรอ
ใช่
กับพี่ๆทหารหลายคน
ทหารหลายคนเขาก็ช่วยกันสอบ
อืม
พี่แดงถามว่าถามแบบลูกผู้ชายเลย
อืม
อาวุธสงครามอยู่ที่ไหน บอกพี่แดง ผมมีแต่เครื่องดนตรีผมเป็นนักร้องพี่แดงดูหน้าผมนี่ทอมดันดี
อืม
ไม่ใช่มหาโจรไม่ใช่
อืม
กองกำลังอะไรเลย
อืม
บอกเขาว่าคุณมีทหารม้าเป็นร้อย ม้าตัวนึงราคาเท่าไหร่
อืม
อ้าว ทีแรกนี่เขายังผมยังไม่ได้ภาพผมดูผมบอกว่าพี่แดงเอาหลักฐานเนี่ยมาผมมีหลักฐานเขาดูปั๊บบอกนี่พี่แดงนี่ม้าแม่ริม ที่เชียงใหม่เป็นม้าของทหารแม่ริม
อืม
ของพันสตางค์และคนที่ขี่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นทหารทหารม้าที่นี่ทั้งนั้นเลย
เออ
คนธรรมดาจะไปขี่เป็นแล้วม้า
เออ
ถูกไหมอ่ะมันต้องฝึกเรื่องเป็นเดือนเดือนพอจะขี่กันเป็นนะถูกไหมอ่ะ
เออ ครับ ครับ
และ ถ้าม้าร้อยตัวเนี่ยเอาตังค์ที่ไหน
อืม
แกก็นั่งมองเอ้าแล้วมันมายังไงวะภาพนี้
อืม
เอาแล้วคอปเตอร์พี่แดงคอปเตอร์จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ ไปจอดที่ไหนจ้างใครขับซ่อมที่ไหนสร้างใครขึ้น
อืมอืม อืม
หุ้ย
ก็ไปเห็นภาพตอนที่ถ่ายชกเสือดำ <laughs> มีฮอมีปืน
ถูกต้องถูกต้อง บอกเขาเลยว่านี่ชาวกอเสือดำไอ้นี่เรื่องมังกรเจ้าพระยาที่ปืนถี่ปืนไอ้นี่เรื่องไหนเรื่องไหนเพราะชุดมันไม่เหมือนกันไงและนางเอกก็คนละคนแต่ไม่มีภาพนางเอกมีแต่ภาพผมนั่นแหละถือปงถือปืนถือ
เออ
เอ็ม สิบหก อยู่บนคอปเตอร์แล้วบอกพี่แดงเนี่ยมันนี่มันถ่ายบนอากาศนะพี่แดงนี่นะ
เออ อืม
คอปเตอร์ที่ผมอยู่เนี่ยหนึ่งลำ
เออ
คอปเตอร์ต้องถ่ายผมหนึ่งลำแล้วผมยิงคอปเตอร์อีกหนึ่งลำแสดงว่าคอปเตอร์มีสามลำเอาตังค์ให้ไหนซื้อ
อืม
พี่แดงก็หัวเราะกัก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 เออ
แล้ว แกหัวเราะ
เขาโอ้ละพ่อ
โอ้ละพ่อจริงๆหัวหน้ากองกำลังใหญ่นะเนี่ย
โอ้โอ้ละพ่อเลย
แล้ว
<laughs> ก็แล้วตอนเช้าก็เลยสั่งปล่อย
แล้ว ได้รับการปล่อยตัวมา
ปล่อยตัวตอนเช้าเลยมันฮามากเลย
เออ
ก็คือเวลามีปัญหาเรื่องการเมืองเขาก็คิดว่าเรามีอาวุธจริงเป็นผู้ควบคุมกำลังจริงโดนจับจริง
ภาพเดิมยังมาใช้ภาพในละคร
ใช่ ใช่เขาเอามาอ้างนี่ไงนี่มีคอปเตอร์มีปืน
อืมอืมอืม อืม
เอ็ม หกสิบ มี
ในโซเชียลไงนะก็ไปเอารูปตอนนะทอมเล่นละครแล้วก็มาโพสต์อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ <laughs> โดนยันปัจจุบัน
<laughs> มันเป็นเรื่องตลกร้ายนะพี่ทอมเรามาพูดกันตรงนี้เนี่ยเหมือน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนจะหัวเราะแต่แต่ณเวลานั้นนะผู้ชมต้อง
อุ้ยมันเอาเครื่องตัวระเบิดจับผมหมดเลยเนี่ยเนี่ยจับมันเครื่องตัวระเบิดปุ๊บปุ๊บให้มันมีเสียงมีเครื่องฝังไว้ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้างโดยรบพิเศษสามสิบกว่านายอ่ะ
โอ้
หรือ
อืม
เละหมด
ถ้าไม่ใช่ทอมดันดีผมว่า
โอ้โหปานนี้เป็นไอ้ไอ้อึงอึงแค่น้ำปลาไปแล้ว
<laughs> ตั้งแต่บนเขาอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะนะทอมเขานะทอมไปถีบทิ้งเลยนะ
อืม อืม
เพราะมันอยู่ที่ลาดย่าแล้ววะที่เมืองกาญแล้วขึ้นปื๊ดเบียร์ก็
อื
พลุกเลย
ก็ปรากฏว่าถึงบางอ้อว่าจริงๆแล้วมันเรื่องละครทั้งนั้นเลย
เรื่องละครเขาก็ปล่อยเสร็จปั๊บอีกอาทิตย์ต่อมาพี่แดงก็โทรมาอีกเฮ้ยทอมถ้าทอมหนีเถอะ
โอ้
<laughs> ถ้าทำไมถ้าทอมหนีเถอะเขาจะเอาความผิดถ้าทอมบอกก็ผิดอะไรไม่ผิดผิดแล้ว พวกนี้เขาเอาจนได้แหละ
อืม
แกสั่งเน้นเลยก็เขาเอาจนได้แล้วหนีบอกไม่หนีหรอก มันเอาจริงๆสองคดียกฟ้องอีกคดีมันไม่ยอมยกผมบอกทหารตัดสินไปแล้ว
อืม
ก็เลยติดไปห้าปีแปดวัน
เอาล่ะนะทอมเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะ
ครับ
ข้ามไม่พูดถึงมันนะ
ครับ
เรื่องราวที่น้าทอมเนี่ยไปอยู่ในเรือนจำตอนนั้นในเรือนจำชีวิตในเรือนจำเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนในหนังนะเข้าไปทีแรกผมก็ตื่นเต้นน้ำสนุก
เฮ้ย สนุกเหรอเปลี่ยนที่อะไรทีแรกทีแรกสนุกเหรอ
ทีแรกสนุก เฮ้ยกูได้อะไรใหม่ๆแน่เลยกูได้
จริงหรือเปล่าเนี่ยจริงหรือเปล่าเหรอ
จริงๆจริงๆมันถ้าถ้าคนถ้าคนชอบเขียนเพลงเขียนงานเขียนอะไรมันจะได้ว่าเฮ้ยกูมีคอนเซปต์ใหม่เพราะเราไม่คิดว่าเขาจะเอาเราจริง
อ๋อนึกว่าอยู่สี่ห้าวัน
กำลาบเออกำลาบมึงเล่นๆเงี้ยกำลาบให้มึงเข็ดแล้วก็เอาออกมาแค่นั้นแหละ
อืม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  อืม
ใครไปคิดโอ้โหล่อเราเป็นปีๆสสองเดือนแรกยังยังเขียนเพลงเยอะอยู่
แล้วพอเข้าไปอยู่เป็นไง <laughs> เพลงแรกที่เขียนในเรือนจำเพลงอะไร
อยู่เรือนจำมานานแลมปี ท้อคนดีพี่ใจ จะขาด
อืม
โอ้โหจะขาดจริงๆ
เออนะนะจะขาดจริงๆเริ่มมารู้สึกตอนตอนกี่เดือนฮะตอนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเอาจริงละ
ตอน มันก็มีนายพลชื่อพลโท เขามาบอกว่าน้าทอม เขามากันสี่ห้าคนพวกผู้พันเนี่ยนะแล้วนายพลโทมาคนหนึ่งเขาบอกก็น้าทอม
ครับ
ช่วยรับสารภาพได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมทำเรื่อง เป็นอภัยโทษคุณทอมไปช่วยงานคอนเสิร์ตสันติภาพภาคใต้ให้กับทหารนึงเล่นให้กับฝั่งกำลังใจทหารนะแล้วก็ จบแล้วไม่มีอะไร พอเราเซ็นปั๊บ
อืม
อีกเดือนมาบอกผมเลิกทำโครงการนี้แล้ว
เจ็บปวด
เจ็บปวดดิ
อันนี้คือคือเรื่องราวที่ทำให้เรา
ก็เลยรอบไปห้าปีแปดวัน
อืม
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่โทษเขาต้องโทษตัวเอง
แล้วทอมแล้วตอน อยู่ข้างใน กินอยู่นอนยังไงเหมือนก็เหมือนนักโทษทั่วไปสบายกว่าเขาไหม
ถ้าเป็นคุกในกรุงเทพเนี่ยมันจะต่างกับคุกต่างจังหวัดเยอะมาก
ดีกว่าหรือไม่ดี
ดีกว่าเยอะมาก
ดีกว่าเยอะเหรอ
สวรรค์
โอ้น้าทอมอยู่ที่ไหนในกรุงเทพ
สวรรค์ก็คือนรกนรกนั่นแหละแต่มันเป็นสวรรค์ของคนคุก
อยู่กรุงเทพนะทอมอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่พิเศษกรุงเทพอะไรอะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เออเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
ผมไม่ค่อยได้จำมาดีหรอกจำไม่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องหรอกโอเค
ครับครับ ครับ สบายเหรอที่นั่นสบาย
มันไม่สบายแต่ว่าถือว่าสบายสำหรับคนคุกแต่มันไม่สบายเลย
ครับ อืมห้องหนึ่งกี่คนนะทอม
ผมอยู่แดนแรกรับนะแดนแรกรับเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนเรื่อยเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเยอะนะไม่เป็นไรเพราะมันมันมันเปลี่ยนเรื่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่จู่ๆก็ถูกอุ้มหายไปเลย
เฮ้ย
เมียก็ไม่รู้ว่าไปไหนเมียก็ตามอยู่หลายวัน
เดี๋ยวนะถูกอุ้มขณะที่อยู่ในเรือนจำมาเหรอฮะ
ใช่
ครับ
จู่ๆไม่มาคุณทอมไปศาลครับอ้าวเราก็นึกว่าไปศาล ทำไมไม่มีใบอะไรเลยไม่มีครับเสร็จปั๊บก็ขึ้นรถป้ายขึ้นไปศาลก็ไม่มีอ้าวไปไหนเนี่ยผมก็เลยถามไปคนข้างๆอ่ะเฮ้ยหนุ่มหนุ่มไปไหนเนี่ยอ่ะทำจะได้รู้ว่าหนุ่มหนุ่มไปไหนบอกผมไปเขาบินพี่บ้านหนุ่มมีคดีอะไรผมฆ่าคนตาย อ้าว เฮ้ยแล้วกูไปไหนวะเนี่ย <laughs> ซึ่งไปเขาบินกูจะไปไหนมันเป็นแค่สองคนเองอะ
เออ
เอาผมไปเขาบินนู่น
อ๋ออุ้มไปอยู่เขาบินก็คือมาอยู่เรือนจำลาดลี
จู่ๆก็ ไม่มีการแจ้งเรื่องว่าเราไปไหนทำอะไรจริงๆมันต้องแจ้งก่อนสามวันไปขึ้นศาลแล้วก็ก็ต้องแจ้งมาก่อนจะย้ายคุกก็ต้องแจ้งมาก่อนผมถูกอุ้มไปเขาบินทั้งๆที่ผมไม่ได้มีคดียาเสพติดมันไม่มีฆ่าคนตายไม่มี
แล้วไปอยู่ทำอะไรนะทอมไปอยู่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเอาไปแกล้งเอาไปฝึกเอาไปซ่อมเอาไป
เอาแล้วนะทอมก็ต้องฝึกที่นั่นต้องโดนซ่อมที่นั่น
ใช่แต่โชคดีตรงที่เราเน่ะเป็นศิลปิน
ครับ
ผมก็เลย ขอยื่นเรื่องให้ทางทางทางนี้ช่วย
ครับ
ให้ผมไปช่วยเรื่องงานดนตรีผมก็หลุดหลุดจากวงจรนั้น
อืมอืมอืม
เขาซ่อมผมไม่ได้ผมก็หนีไปอยู่แดนศิลปินที่เขาทำดนตรีไทยสอนดนตรีไทยไปสอนดนตรีไทยเขา
ครับ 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 ครับอืม
เรียนด้วยสอนด้วย
ก็ใช้สิ่งที่เราเก่งนะนะทอมนะ
ครับ
ไปทำประโยชน์ให้กับคนข้างในนะ
ครับ ใช่ที่ลำบากสุดก็คืออยู่ที่บนภูเขาเขาบินเนี่ยอากาศมันเย็นมากแล้วประตูห้องมันไม่มีอะไรปิดมันช่องลูกกงลูกกงลูกกงอะหนาวจะไม่รู้ว่าจะหนาวเรียกคนหนาวตายอะหนาวตายกันคาห้องเลย
ไม่มีผ้าห่มให้เหรอ
มีแต่มันมันหนาวจนแบบ ทนไม่ได้ตายหมอนไม่มีต้องใช้ไอ้ผ้าห่มมาปั้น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 กลมๆอะทำหมอนแทน
แล้วก็ผ้าห่มห่มตัวผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่งแล้วก็วางพื้นผืนหนึ่ง
แล้วอยู่กันกี่คนนะทอมห้องหนึ่ง
ห้าห้องขนาดนี้นะถ้าห้องขนาดนี้แบบเรียนไหมนะ
ครับ
น่าจะประมาณสี่สิบแปดคน
โอ้โห
สี่สิบแปดคน
ก็เบียดกันน่าดูเลย
โอ้โหปลากระป๋องนอนกับสลบหัวสลับห่างอะคือมันนอนกันไม่ได้อะ
แล้ว
ถ้าวันไหนฝนตกปั๊บเนี่ยเราต้องยืนหลับเอาอะ น้ำขนาดครึ่งหัวเข่านึง
ฝนตกหนักน้ำเข้ามาในห้องขังเหรอ
ใช่คือนอนอะ
ตายแล้ว
ประตูห้องมันก็เป็นลูกกรงใช่ไหมมันไม่มีอะไรปิดก็ต้องเอาเสียสละผ้าห่มคนละผืนละผืนละผืนไปซับปิดไว้แล้วก็เอาคันที่ตักในห้องน้ำอะวิทออก
เออ เออ ครับ แล้วนานไหมกว่าน้ำจะลด
คือตักไม่รู้จะตักยังไงแล้วอะมันไม่ทันน้ำหรอก
อืม
ก็เลยปล่อยนอนยืนหลับเอาเถอะ
ยืนหลับทำไงอ่ะ
ก็ยืนหลับก็หกกอดผ้าห่มอยู่เนี่ยพิงกำแพงก็หลับเอา
อืมทุกคนก็ยืนเหมือนกัน
ครับยืนหลับเอาตอนเช้าค่อยว่ากัน
โอ้โห
ลำบากมากแล้วกินก็อาหารมันก็แบบ
ครับ
มันคือมันไม่ใช่เป็นอาหารนะมันบอกบอกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไร
อ้าวแล้วเขาไม่ได้กินข้าวเหรอ
ก็เป็นข้าวก็มีกรวดมีอะไรอยู่นั่นแหละแต่ว่ามาก็เราก็ต้องอ้อมแอมเอาผมผักบุ้งเนี่ยลากเลิกเต็มไปหมดไม่เอาออกให้กูเลย
อืม
เห็นกูเป็นจิ้งหรีดไงกินลากด้วย โอ้โห
เออ
มันไม่มีอะไรเป็นอาหารหรอก
ครับ
มันมีแค่กินได้ไม่ได้แค่นั้นเองถ้าไม่ได้เขาก็ไปให้หมูเขามีฟาร์มเลี้ยงหมูเขาอยู่แล้วในคุกอ่ะถ้า
เอาไว้ ครับ
คนคุกกินไม่ได้เขาก็ไปให้หมู
แล้วทอมชีวิตประจำวันก็คือตื่นมานะไปสอน
ก็ ออกตื่นมา
ดนตร
ตีเรากำลังกาย
ี ออกกำลังกาย
ใช่ไม่มีหรอกเราก็หาหาที่เป็นคานคานนะดึงออก
อืม อ่า
ดึงออกผมให้เราป่วยแม่นป่วยง่ายหน่อยท่านเอง
ครับเครียดไหมพอนะทอมพอปีสองปีสามห้าปีนี่นานมากนะ
คือ มันคนมันคนที่เขาเครียดมากกว่าเราเนี่ยเขาหัวโคกกำแพงอ่ะโคกปุ้งแล้วก็ร้องร้องร้องแบบ
อืมอืม
คือคือผมเป็นคนสมาธิสั้นเป็น hyper นั่นแหละ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เอาอยู่ก็คือมีแค่กรรมฐานกับดนตรีก็เขาจะให้เข้า
ครับ
เข้าพักเรือนนอนเนี่ยตอนบ่ายสามโมง
ครับ
ตั้งแต่สามโมงไปจนถึงหกโมงเช้า
ครับ
เราก็มีเวลา
อืม
สวดมนต์เสร็จก็นั่งกรรมฐาน
ก็นั่งสวดมนต์กรรมฐานไปเพื่อให้จิตใจสงบแล้วนะทอมนะ
แต่
ห้าปีในนั้นนะทอม ได้เพลงอะไรออกมาบ้างฮะกี่เพลง
เขียนจนไม่อยากจะเขียนนะคิดดูคือเขียนเพื่อระบายความเครียดเท่านั้นเองมันต้องเขียนนะไม่เขียนมันไม่มีอะไรระบายออก
อืม
แฟนนี่ซื้อสมุดทิ้งเป็นเป็นบุ้งบุ้งอ่ะส่งมาให้
ครับ ให้เราเขียน
ครับ
ได้เอาออกมาทำใช้ร้อง
อะไรเพลงใช้แต่เพลงได้ใช้อยู่
ครับ
อัลบั้มใหม่นะ
ครับแล้วในช่วงที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะเห็นบอกว่าทรัพย์สินหลายอย่างก็ต้องขายเพื่อมาสู้คดีฝาก
ใช่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ขายหมดรถยนต์ขายหมดอะไรที่สามารถที่เป็นของตัวเองนะ
มอเตอร์ไซค์มีกี่คันนะ
ช่วงแรกเรามีอยู่แปดคัน
โอ้โห
แต่เราก็ขายไปทยอยขายไปเรื่อยก่อนอยู่แล้วไง
ครับ
คลังสุดคันที่รักที่สุดก็ขายไปคือมันต้องกัดฟันขายไม่มีแฟนเราอยู่นอกอ่ะไม่มันไม่มีรายได้ไม่พอที่ต้อง
อืม ครับ
ดูแลเราด้วยสู้คดีด้วยอะไรด้วยมันก็ใช้เงินเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ก็หมดเป็นล้านล้านอ่ะหลายล้าน
แล้วก็บ้านที่กรุงเทพก็ขายหมดใช่ไหมฮะ
อ่า ถูกเมียเก่ายึด
<laughs> คนไทย
<laughs> คนไทยครับ
<laughs> แต่
สบายใจ
<laughs>
<laughs> เราก็นึกถึงกราฟชีวิตนะพี่หนุ่มว่ามัน มันเกิดขึ้นกับเราได้ไงคือเราไม่มีอะไรเหลือแล้วอะเด็กยุคใหม่เอ่อ เอาอาทอมเป็นครูก็ได้นะอะไรที่ก้าวลงไปลึกเกินเนี่ยอันตรายเราก็ต้องยังดูก่อน ยังดูก่อนว่าอย่าให้มันลึกมากนักแล้วก็ดูความปลอดภัยไว้ก่อน
อืม อืม
อย่าไม่อยากให้หลงถลำไปเยอะไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่
พอหลังจากที่ออกจากเรือนจำมานะทอมก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เพชรบุรี
เริ่มไปโชว์ตัวบ้างได้เงินบ้างนิดหน่อยได้เงินมาหมื่นเจ็ด
อืม ครับ
เก็บสะสมนะก็เอามาไถที่
ครับ
ให้รถไถอะดัน ไม้ไว้ข้างไร่หมดเลย
ครับ
และไม่ต้องไถยกล่องเลยมันไม่มีงบไม่ต้องไถยกล่องเลย
อืม ครับ ครับ
บอกน้องชายว่าเฮ้ย รบกวนหน่อยนะเด็เด็สีดอรบกวนหน่อกล้วยหน่อย
ครับ อืม
ยืมก่อน น้องชายก็เลยให้ให้หน่อกล้วยมา
ครับ
ชุดที่ปลูกเนี่ยที่ปลูกที่เห็นเนี่ยก็คือชุดหน่อกล้วยชุดแรกแปดเดือนแรกปลูก
ครับ
ปลูกกล้วยเสร็จปั๊บปลูกมะนาวนี่เราตอนไว้ตอนยุงเทพอยู่แล้วเราก็มาลงปลูกแล้วก็
ครับ
มีหลานอยู่ที่ดำเนิน ขอพันมะพร้าวน้ำหอมมา
ครับ
สามร้อยต้นผ่อนเอา ผ่อนทีละงวดละงวดเอา
อืม ครับก็ตอนนี้ก็ปลูกหลายอย่างนะ
ขุดขุดเองปลูกเองอะไรเองทำทุกอย่าง
โอ้เก่งจังนะทอม
แบกน้ำอ่ะสามร้อยต้นอ่ะแบกน้ำหยอดอ่ะหยอดมะพร้าวอ่ะเราไม่มีตังค์สำหรับไปทำท่อน้ำ
รอ เออทำระบบ
ไม่มีตังค์ทำระบบไม่มีตังค์อะไรเลยตอนนั้นแฟนก็อยู่กรุงเทพก็ก็ทำต้องทำแหนมขายด้วย
อืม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 ลุยเอง ครับ
ทำแหนมขายกาแฟด้วยทำขนมเปี๊ยะนมสดด้วย
ครับ
แล้วก็ ออกออกรายการบ้างอะไรบ้างไปถึงเอ้ยไปไปไปการโชว์ร้องเพลงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ได้มาทิ้งสามพันห้าพันก็เก็บสะสมไปเรื่องลงมาลงไร่เนี่ย
ครับ
ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
แล้วพอเก็บเงินได้ชุดหนึ่งก็เออว่าจะถมที่ก็ถมไปละ
ครับ ทุกวันนี้ชีวิตก็กลับมาดูมีความสุขเหมือนเดิมนะได้ทำ
ยังยังยังบ้านยังไม่ได้เลยต้องได้บ้านก่อน
ยัง ยังต้องได้บ้านก่อนแต่ว่าก็เริ่มแล้วเริ่มก่อร่างสร้าง
ต้องได้บ้านก่อน ต้องสร้างหลังให้ได้ก่อนนะก่อร่างสร้างหลัง
มีสวนแล้วมีสวนแล้ว
ครับได้ภรรยาดีหน่อยกับภรรยาเราก็ดีแบบดูแลเราตั้งสมัยอยู่ในในคุก
อืม ครับ คู่ชีวิต ครับ
ส่งข้าวส่งน้ำขนาดอยู่เขาบินนะเขาก็ยังนั่งรถเมล์นะจากกรุงเทพ
ครับ
ไปหาที่เขาบินทุกอาทิตย์
อืมราชบุรีอ่ะ
อืม ถ้าลำบากมากนั่งรถเมล์นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปฝนก็ตกเปียกมอมแมมเป็นหวัดก็ยังไปหาโอ้สงสารเขา
อืม อืม นะ
รู้งี้ไม่มีเมียดีกว่า
มีแหละดีแล้วจะได้มีคนดูแล <laughs> เออ
<laughs> พูดเล่น ไม่ฟังพอมีแล้วเมียลำบากเหลือเกิน
เออ ก็รัก
อืมเขาเป็น
เห็นอกเห็นใจกันแล้วก็นะฮะดูแลดูแลกันมา
ใช่ มันทิ้งกันไม่ได้ตรงนี้แหละเอา มันทิ้งกันไม่ได้ตรงที่เราลำบากเขาไม่เคยทิ้งเรา
ครับดูแลกันมาณทอมครับตอนนี้ก็กลับมาร้องเพลงนะ
ครับครับ
วงดันดีก็ยังอยู่
วงดันดีเขาน่ารักมาก
อืมเห็นบอกรอแล้วทอมไม่อยู่ห้าปี
ครับรอส่วนใหญ่เขาเป็นครูเขาเป็นครูสอนหนังสือกันนั่นแหละ
อืม ครับ
แล้วก็ทำงานมาด้วยกันตั้งแต่ชุดตีข่าวตั้งแต่ปีสามห้าจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกันไม่มีคำว่าแตกน้องๆมันไม่ยอมแตก
ก็คือ ทอมและเดอะดันดี
ครับ
ก็ยังรับงานอยู่นะฮะ
ครับใช่ครับ
ก็ยังยังเรียกว่ายังรับการแสดงอยู่
ใครที่เอาผมไปเล่นก็ขอบคุณมากนะครับพอมีเงินได้ปลูกใส่หลังคาบ้านก็ยังดีครับ <laughs> อาจารย์ซูของท่านอาจารย์ซูท่านก็เดินสายของท่านไป
อืม <laughs> แล้วกับซูซูล่ะ กับซูซูอืม ท่านก็เล่นของท่าน
ท่านของท่านท่านไป
อืมแต่ไม่ได้เล่นด้วยกันละ
บางงานก็เราก็กลับไปเล่นให้ให้ท่าน
อื มก็ยังรักกันดีเหมือนเดิม
ครับก็เป็นพี่ๆทั้งนั้นอ่ะอาจารย์ซูอาจารย์เสกอาจารย์แอดอาจารย์หงาอาจารย์
ครับ อูด
หมูอาจารย์อู๊ดอาจารย์เอ็ดดี้อะไรพวกนี้แต่ว่าเขาไอ้เรื่องความคิดเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
อ่า เออฮะ ก็คือผมว่า เราอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงนะแล้วทอมมัน
มันมีประโยชน์อะไร
เออมัน
พี่หนุ่มคิดว่าเอาเอาเรื่องของบุคคลที่สามมาทะเลาะกันแล้วถามมาเราได้อะไร
อืม อืมอยากจะบอกทุกๆคนแหละในเมืองไทยคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดไม่เหมือนกันได้เราเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะเพียงแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องเป็นคนเป็นเอาสุดท้ายแล้วก็คือคนคนไทยทั้งนั้นคนร่วมชาติ
ใช่ใช่ ใช่ มันไม่มีประโยชน์กับการที่
อย่าขัดแย้งกันเลยนะ
ที่เอาความขัดแย้งมาแล้วเราเราไม่ได้ดูเราไม่ดู
อืม
เราไม่ได้ดูตรงตรรกะ <laughs> สิ่งที่ดีที่สุดคือการ จับมือกันอ่ะมีอะไรคุยกันแบ่งปันกันมันมันก็แค่นั้นอ่ะ
เอาละครับสุดท้ายนี้อยากให้น้าทอมนะฮะฝากอะไรถึง เอฟ ซี หนุ่มคงกระพัน official หน่อยถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะมอบเรื่องราวของปรัชญาชีวิต
โอ้โห
สิ่งที่น้าทอมได้พบเจอมาในชีวิตให้กับ เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็อยากจะบอกว่า ขอให้งานของพี่หนุ่ม เดินไปข้างหน้าอย่างมีศักยภาพ
โอ้ขอบคุณ
แล้วก็มีคุณภาพ
น้าทอมขอบคุณครับ
แล้วก็ ไม่มีคำว่าสิ้นสุด
ครับ
infinity
ฮะ
แล้วก็อยากบอกทุกคนว่ารักษาสุขภาพให้ดีเพื่อการอยู่รอด ของฝันที่ดีที่สุดก็คือลมหายใจ
ครับ
แล้วก็ อยากจะบอกว่าเด็กยุคใหม่จงเป็นอยู่อย่างที่ตัวเองอยากจะเป็นอยู่แต่อย่าอยู่อย่างที่คุณให้เราเป็นเพราะเขาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขาครับ
อืม
มันอาจจะหมดหวังแล้วก็ท้อแท้
ครับ ครับ
ถ้าคนมีความฝัน พอไม่ได้ถึงฝันก็เจ็บปวด
ครับ
สิ่งที่แนะนำขอให้มองที่เป้าหมาย
อืม
จะล้มกี่ครั้งช่างมันเจ็บกี่ครั้งช่างมันต้องเดินให้ถึงเป้าหมายให้ได้
โอ้
ตั้งเป้าหมายไว้ อย่าไปฝันอย่าไปหวัง
อืม ครับ
เป้าหมายอย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
ครับให้ถึงให้ได้
มุ่งมั่นตั้งใจ
ใช่ ใช่
จะล้มกี่ครั้ง
ช่างมัน
ช่างมันนะจริงๆวันนี้นะผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับก็คงได้เรื่องของนะครับแรงบันดาลใจแนวคิดวิธีคิดในการใช้ชีวิตมากมายนะครับซึ่งมีคุณค่าเหลือเกินนะครับจากน้าทอมดันดีนะครับซึ่งวันนี้หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติ
ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับครับ
ผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยเลยนะฮะสำหรับทอมและเดอะดันดีนะครับอย่าลืม
ครับ
มีงานที่ไหนนะครับสนุก
ติดต่อพี่หนุ่มได้เลย
อ่าติดต่อหนุ่มคงกระพัน official ก็ได้ผมเป็นทางผ่านให้เดี๋ยวผมโทรหาพี่ไก่
โอเค
นะผู้จัดการวงของน้าทอมเขานะครับสนุกแน่นอนบอกเลยว่างานของคุณนะครับจะครื้นเครงนะครับแล้วก็ entertain อย่างแน่นอนนะฮะพบกับทอมและเดอะดันดีวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับน้าทอมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น้าทอมตรงนี้ใช่ไหมจึงจุดที่จะสร้างบ้านเนี่ย
ครับนี่ครับ
ไหนที่บอกว่าเสาคือตรงไหนอ่ะ
เสาก็ต้องลงเนี่ย
นี่นะ
ครับอันนี้ก็ไว้ทีหลังบ้านอันนี้เป็นเรือรับรองก่อนว่า
ครับ
เรายังไม่มีตังค์มากเอาแค่
ครับ
บ้านพักเรือรับรองเวลาเพื่อนมากินกาแฟกาแฟมาเที่ยวคุยอะไรเงี้ยก็
บ้านเกิดเลยเนี่ย
บ้านเกิดนี่ที่ผมนี่เลยหมดเลยเนี่ย
ครับ
นี่ใช้เวลาแปดเดือนเก้าเดือน
ครับ
ครับ
นี่ภรรยาคู่ใจนะ
คนนี้สิบปี
ดูแลกันมาตลอด
ตอนติดคุกก็มีเขานี่แหละคอยส่งข้าวส่งน้ำวิ่งเรื่องเอกสารที่บ้านนี่เขาคนเดียวเราสงสารมากเลย
อืมอืม
เหมือนมีเท่าไหร่ก็ใช้เลี่ยม
ครับ
หมดแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ